สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ คลิปนี้ก็มาอยู่กับเกม Coral Island อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็จะเล่นตั้งแต่วันที่ สิบสาม แล้วก็เล่นยาวไปเลยนะคะ น่าจะเล่นประมาณหนึ่ง week เลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าคลิปมันจะยาวขนาดไหน หรือว่าแพนอาจจะตัดให้มันสั้นลงก็ได้นะคะ ตื่นเช้ามาดูปฏิทินนะคะ วันนี้ก็เป็นวันเกิดของเอวาแล้วก็เอมม่านะคะ แพนก็ยังไม่รู้ว่าสองคนนี้เอ่อมีของโปรดของชอบอะไรเป็นพิเศษนะคะ เดี๋ยวจะต้องไปเปิดวิกิพีเดียดู ก็วันนี้ออกจากบ้านมาอย่างแรกที่ทำเลยก็คือเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วก็รดน้ำนะคะ แล้วก็ดูปศุสัตว์ของเรานะ เมลอนลูกใหญ่มากๆ น่ากินมากๆเลยอะ <laughs> แล้วก็มีข้าวโพดนะคะ มี bell pepper นะคะ แล้วก็มี chili น้อยนึงนะคะ <laughs> ส่วนทางด้านซ้ายเนี่ยก็มีเป็นสับปะรดนะคะ พอรดน้ำอะไรเสร็จแล้วก็เข้ามาในโรงงานของเรานะคะ ก็แบบว่าวุ่นวายมากๆ เพราะว่าของเยอะนะคะ แพนก็ไม่รู้ว่าถังไหนใส่อะไรนะ แต่ก็พยายามที่จะไม่ให้ถังว่างนะคะ ให้เขาทำงานตลอดเวลา เพราะว่าเนี่ยคือเงินทั้งนั้นเลยนะคะ <laughs> แล้วก็หาข้อมูลมาแล้วนะคะ เอ่อ เอวาเนี่ยชอบดอก peony นะคะ ก็เลยเอาดอก peony มาให้เอวาที่ร้านของแซมนะคะ แล้วดูน่ารักมาก หัวใจขึ้นเลยนะคะ แสดงว่าชอบมากๆเลยนะ <laughs> ส่วนเอวาเนี่ยเขาชอบเค้กในร้านของแซมนะคะ แพนก็เลยเดินมา เอ่อ ดูเค้กนะคะ นี่อันนี้ สี่ร้อย กว่าบาทนะ เกือบห้าร้อย ก็ซื้อมาหนึ่งชิ้นค่ะ แล้วก็เดินผ่านมาด้านบนก็เจอ cutscene ของมิลลี่ หมอชาว แล้วก็สกอตนะคะ สามคนนี้กำลังขนย้ายเฟอร์นิเจอร์ค่ะ แล้วก็เลยมาขอความช่วยเหลือจากเรานะคะ ซึ่งมันติดตรงหัวบันไดนะ <laughs> เขาก็เลยถามว่ามันไปต่อไม่ได้เนี่ย ลักษณะเหมือนบ้านแพนเลย สามคนก็เลยถามว่าเนี่ยจากมุมที่เรายืนเนี่ยมันต้องทำยังไงต่อ <laughs> ซึ่งแพนก็เลือกตอบไปว่ามันยกสูงไม่น่าจะได้นะคะ หมอชาวไม่น่าจะไหว แพนก็เลยบอกว่าเออลองลองหมุนไหม หมุนในที่นี้ก็คือหมุน upside down นะคะ คือให้ทางฝั่งมิลลี่มาอยู่ทางทางหัวบันไดแทนนะคะ แต่ปรากฏว่ามันก็ไม่ได้อยู่ดีค่ะ ก็เลยยกกันมาที่เดิม แล้วก็เป็นการจบ cutscene ค่ะ ทุกคนก็ยกลงมาแล้วก็หัวเราะกันนะ <laughs> เป็น cutscene น่ารักน่ารักนะคะ พอเสร็จ cutscene นี้แพนก็เดินไปหาเอมม่านะคะ เอาเค้กวันเกิดไปให้ค่ะ เอมม่าก็ชอบมากๆเลย เสร็จแล้วแพนก็เดินมาที่ป่า hardwood นะคะ แล้วก็มาฟัน hardwood วันนี้ก็ได้เจ็ดชิ้น คือเราสามารถฟาร์มได้วันละ ห้าถึงเจ็ด ชิ้นนะคะ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็เดินกลับบ้านไปเคลียร์กระเป๋าค่ะ ซึ่งมีเมลมาเป็นจดหมายของเอวาแล้วก็เอมม่านะคะ เขาส่งมาถึงเราเพราะว่าชอบในของขวัญวันเกิดนะคะ ก็เลยส่งสูตรอาหารมาให้เราค่ะเสร็จแล้วแพนก็เดินมาเคลียร์ของในกระเป๋านะคะ ของป่าหรือว่าแมลงที่จับได้เนี่ยก็เคลียร์ขายไปค่ะ แล้วก็จัดระเบียบของในกระเป๋านะ แล้วก็เตรียมสารสกัดสาหร่ายสีทองกับ hardwood มาอัพเบ็ดตกปลานะคะ เบ็ดตกปลาของเราจะเป็นขั้นทองแล้วทุกคน เย้ แล้วก็อันนี้เก็บมะม่วงมาได้นะคะ ก็เลยเอามาให้ชาวเมืองค่ะ นี่ให้ทุกคนเลย ตั้งแต่คอนเนอร์นีน่าวาคุ ส่วนวาตาลุเนี่ยไม่ได้ให้นะคะ เพราะมะพร้าวหมด แล้วก็เดินมาสุดขอบชายทะเลนะคะ เจออลิสก็เลยเอาของที่อลิสส่งมาให้เราเมื่อเช้านะคะ <laughs> เอามาให้อลิสเอง ซึ่งมันเป็นชาเขียวไหม รู้สึกอลิสจะชอบนะ เป็นชาเขียวนะคะ อลิสส่งมาให้เรา แต่เราส่งกลับไปให้อลิสนะ <laughs> แล้วก็ตรงวอลเลย์บอลคอร์ตเนี่ยเจอพาโบลนะคะ ก็เลยเอามะพร้าวให้ไปหนึ่งลูกค่ะ พาโบชอบใหญ่เลย แพนให้อะไรเนี่ย พาโบก็ชอบหมดเลยเนาะ <laughs> เดินกลับมาบ้านนะคะ มาเก็บไข่จากเล้าไก่ค่ะ มีไข่สีทองด้วยนะคะ น่าจะเพราะเราเอากอและไปชนะตีไก่ในเทศกาลสัตว์เลี้ยงนะคะ น้องก็เลยให้ไข่ทองคำมา ว้าว ไม่เคยได้เลยนะ เซฟที่แล้วก็ไม่เคยได้ เสร็จแล้วแพนก็เอาเมล็ดเมลอนที่ซื้อเหลือจากครั้งที่แล้วเนี่ย เอามาปลูกทดแทนจากที่เราเก็บเกี่ยวไปเมื่อเช้านะคะ ก็ปลูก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 รัวๆเลยค่ะ เมลอนเนี่ยถือว่าเป็น fruit นะคะ ซึ่งเราจะต้องทำ quest แซมด้วยเนาะ ที่ให้เราส่งพืชผักผลไม้ที่ติดดาวไปให้ร้านของเขานะคะ ส่วนใหญ่มันจะเป็นผักนะคะ เป็น vegetable เมลอนนี่ถือเป็น fruit ในไม่กี่อย่างนะคะ ที่เราปลูกเนาะ ก็จะค่อนข้างเก็บหายากนิดนึง คนอย่าลืมนะ fruit อะไรที่มันเป็น fruit ต้องปลูกนะคะ เสร็จแล้วก็ยังไม่ดึกอะทุกคน แพนก็เลยเดินมาที่เหมืองมาเก็บแร่ทองแดงนะคะ ซึ่งเป้าหมายในการเก็บแร่ทองแดงของแพนก็คือ แพนว่าแพนจะวาง trap นะคะ ในการอัพ skill combat ให้มันขึ้นให้ได้ไวที่สุดนะ ซึ่งมันจำเป็นที่จะต้องใช้แร่ ซึ่งเรามีแร่อยู่เยอะมาก แต่ทุกคนนึกออกไหมจะเอาแร่ออสเมียมไปทำ trap มันก็แปลกๆอยู่เนาะ ก็เลยต้องมาตีหาแร่ทองแดงค่ะ นี่แพนก็สร้าง trap ไป เจ็ดสิบ กว่าอันนะคะ <laughs> เยอะมาก เดี๋ยวจะลองไปใช้ในเหมืองดูค่ะ ก็เก็บแร่เพลินเลยนะคะ ลืมดูเวลาเลย ก็หันไปเหลือบดูอีกทีก็เห็นว่า อ้าว ห้าทุ่มห้าสิบแล้วก็เลยรีบวาร์ปขึ้นมาแล้วก็กลับบ้านนะคะ ก็เลยหลังเที่ยงคืนไปอีกครั้งนึง แล้วแพนก็เอาน้ำผักไปถวายเจ้านะคะ จำได้ว่ามันจะต้องเอาน้ำผักไปถวายนะคะ แต่ปรากฏว่ามันเป็นน้ำผลไม้ค่ะทุกคน ไม่ใช่น้ำผัก <laughs> ก็เลยอ้าว เสร็จแล้วก็วาร์ปกลับมาบ้านมานอนค่ะ จบสิ้นอีกหนึ่งวันนะคะ นอนหลังเที่ยงคืนทุกวันอะ <laughs> โอเค go to bed วันนี้ได้หัวใจเอมม่า เอวา แล้วก็วาเลนติน่านะคะ ทำเงินไปได้ เจ็ดพัน กว่าบาท เยอะมากๆเลย ซอสสีราชาของเราขายดีมากๆ <laughs> มีคนขายอยู่เจ้าเดียวบนเกาะแห่งนี้นะคะ ก็เป็นส่วนใหญ่เป็นรายได้จากการแปรรูปผลผลิตของเราค่ะ ไปต่อกันวันที่ สิบสี่ เลยครับผม สำหรับเช้าวันนี้วันที่ สิบสี่ นะคะ ก็มีฝนตกพายุเข้าวันนี้ก็ไม่ต้องรดน้ำนะคะ เย้ สิ่งแรกที่ทำเลยก็คือมาที่ปศุสัตว์นะคะ มาเก็บผลผลิตจากสัตว์ค่ะ ทั้งเล้าไก่เล้าวัวนะ แล้วก็เล้าเป็ดที่อยู่ด้านล่างนะคะ เราก็เพิ่งเห็นว่าไซโลของเราดินดามาสร้างไว้ให้เสร็จแล้วนะคะ ก็เลยเอานี่เอาเฮที่เราเก็บเกี่ยวเก็บไว้นะคะ มาใส่ในไซโลนะคะ ทีนี้ไอตัว auto feeding ของเราเนี่ยมันก็จะทำงานแล้วนะคะ ซึ่งเราก็มีแค่ในเล้าไก่นะคะ เดี๋ยวมี plan ว่าอนาคตก็จะเอามาใส่ทั้งเล้าวัวแล้วก็เล้าเป็ดเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะแพนก็มาเก็บเกี่ยวผลผลิตค่ะ นี่มะเฟืองก็ได้แล้วด้วยนะคะ bell pepper chili โอ้โห ผลผลิตมากมาย ก่ายกอง เก็บไม่หวาดไม่ไหวกันเลยทีเดียว พอเสร็จสิ้นภารกิจในโรงงานนะคะ แพนก็เดินมาฟาร์ม hardwood ค่ะ วันนี้ก็เก็บมาได้อีกเจ็ดชิ้นค่ะ จริงๆแพนอยากอัพเคียวมากเลยนะคะ แต่ว่าก็อยากที่จะอัพโรงวัวด้วยก็เลยต้องเก็บสะสม เอ่อ ให้ได้ สี่สิบ hardwood ก่อนนะคะ จะได้อัพโรงวัวของเราเป็นขั้นสอง จะได้เลี้ยงน้องแพะได้นะ เพราะนมแพะก็จะต้องเอาไปถวายเจ้านะ เสร็จแล้วแพนก็เดินมาที่แลบคุณหลิงค่ะ มาดูว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยมันจะต้องใช้อะไรบ้าง แล้ว แล้วก็ไอตัวที่มันเป็นเหมือนเหมือนเป็นแรมหรอ เป็นการ์ดจอหรอ <laughs> คอมพิวเตอร์เอามาเนี่ยมันจะมีประโยชน์ถ้าเราใส่ครบทั้งสามสล็อตนะคะ ถ้าตัวคอมพิวเตอร์อย่างเดียวเนี่ยมันจะสั่งของออนไลน์ได้นะคะ อย่างเช่นซื้อเมล็ดพันธุ์จากร้านของแซมได้เลยจากในฟาร์มของเรา หรือว่าซื้อแร่จากร้านพาโบอะไรเงี้ย ซื้อชุดแต่งตัว ซื้อเฟอร์นิเจอร์อะไรอย่างงี้ ส่งตรงมาที่ฟาร์มของเราได้เลยนะ แต่ว่าถ้ามีไอตัวสล็อตสามอันนี้ก็จะยิ่งสะดวกเข้าไปยิ่งขึ้น เพราะเราก็จะสามารถดูได้ว่าแมลงตัวนี้มันจะไปเกิดที่ไหนบ้างอะไรอย่างงี้นะคะ ปลาตัวนี้มันต้องตกเวลาไหนอะไรอย่างเงี้ย ก็จะทำให้การฟาร์มของของเราเนี่ยมันง่ายยิ่งขึ้นเนาะ แต่ว่าแร่ทองแดงของเราก็ยังมีไม่พอนะคะ ก็เลยไปที่เหมืองไปขุดแร่ทองแดงค่ะ นี่ไปที่เหมืองไปเพื่อหาแร่นะคะ แล้วก็มาเตรียมของ พอได้แร่ตามที่กำหนดแล้วเนี่ยก็มาที่แลบอีกครั้งหนึ่ง ปรากฏว่าลืม scrap ค่ะ <laughs> ก็เลยรีบกลับบ้านไปเอา scrap มาอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็กลับมาที่แลบอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็สามารถที่จะปลดล็อกคอมพิวเตอร์ได้แล้วค่ะ เย้ ได้คอมพิวเตอร์มาแล้วนะ แล้วแพนก็เตรียมฟอสซิลมาให้คุณหลิงแกะด้วยนะคะ นี่พอได้คอมมาก็มาวางเลยค่ะ วางตากฝนเลย เรามันตัวแม่อยู่แล้ว <laughs> แล้วก็นี่เข้ามาในเมนู storage เนี่ยมันก็จะดูทุกกล่องของเราของที่เรามีทุกอย่างเลยนะคะ จากทุกกล่องทั้งที่อยู่กระจัดกระจายที่อยู่หน้าเล้าไก่เล้าวัวหรืออยู่ที่อยู่ในเฉดเนี่ย เราสามารถดูได้จากคอมพิวเตอร์เลย เอ้ยมันเก๋นะ แสดงว่าต่อไปเนี่ยแพนก็เก็บกล่องให้เป็นที่เป็นทางเข้าบ้านเข้าเฉดให้มันเรียบร้อยนะคะ ตรงนี้ก็วางไว้แค่คอมพิวเตอร์เครื่องเดียว เวลาจะหยิบใช้อะไรเนี่ยแพนก็มากดเอาจากคอมพิวเตอร์นะคะ เลิศมากๆ เก๋เวอร์ แล้วก็นี่ค่ะเมนู online shop ก็อย่างที่บอกนะคะ มันก็จะสามารถสั่งซื้อของจากร้านต่างๆทั่วเกาะเลย เดี๋ยวแพนจะลองสั่งซื้อเมล็ดเมลอนดูนะคะ แล้วก็ได้ทุกร้านเลยนะทุกคน มีนกบินมาทุกคน นกพิราบว่าสั้น แล้วก็เดินกลับมาดูทุกอย่างเลยนะคะ สัตว์เลี้ยงจากร้านขายสัตว์จากร้านบีชชาร์กจากแลบคุณหลิงก็ซื้อได้จากร้านพาโบ คือซื้อได้หมดอะร้านไหนขายของนะ นี่อันนี้น่าจะเป็นร้านของลาชนะคะ ที่ขายอยู่ด้านหน้าของร้าน Fish and Sip นะคะ แล้วก็อันนี้เฟอร์นิเจอร์ เสียดายที่ร้านเฟอร์นิเจอร์มันไม่มีเป็นแคตตาล็อกนะคะ แต่ถ้าเราไปที่ร้านเราก็จะเห็นเป็นแคตตาล็อกเลยเนาะว่าถ้าเราจะจัดสวนแนวนี้เนี่ยเราต้องซื้ออะไรบ้าง แต่อันนี้มันไม่มีเป็นแคตตาล็อกแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะหลังจากนั้นแพนก็วาร์ปมาที่ museum นะคะ เอาฟอสซิลที่ให้คุณหลิงแกะก่อนหน้านี้เนี่ยเอามาบริจาคค่ะ หลังจากนั้นแพนก็วาร์ปมาที่เหมืองนะคะ มาลองใช้ trap ดู ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณเย็นๆนะคะ ยังพอมีเวลาก็เลยลองใช้ trap ดู ซึ่งวิธีที่เขาใช้ปั๊มเวล combat เนี่ย เขาก็คือจะเลือกเหมืองที่มีไอตัว slime ตัวใหญ่แบบนี้นะคะ สองตัวเนาะ เพราะมันจะพ่นลูกของมันออกมาได้ค่ะ แล้วก็วิธีการเนี่ยก็คือให้เคลียร์หินก่อนนะ เคลียร์ทางให้โล่งนะคะ เวลาเราเดินหรือว่ามอนเดินเนี่ยมันจะได้ไม่ติดนะคะ อ่ะแพนก็เคลียร์ไป พอเคลียร์เสร็จนะคะ ก็ให้เราเดินล่อให้มอนเดินมาค่ะ แล้วก็เอา trap เนี่ยวางไว้นะคะ ให้มอนเดินมาติดนะ ซึ่งแพนก็ไม่รู้ว่าไอ้กลไก trap เนี่ยมันทำงานยังไงนะคะ เป็นมันเหมือนจะเป็นสปริงที่จะดันไม่ให้มอนเข้าใกล้เรานะคะ แต่ว่าไอ้ตัว slime เนี่ยมันก็พ่นลูกของมันออกมาโดนตัวเราอยู่ดีนะ นี่แพนก็วางไว้เต็มเลย แล้วก็เดินมาฝั่งนี้ด้วยนะคะ มาล่อเอาตัว trap เนี่ยมาล้อมให้เขาเดินออกมา ไอ้เลขศูนย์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 เนี่ยก็คือถือว่าเออเป็น skill combat ของเราทั้งนั้นนะคะ เราก็ฟาร์มฟาร์มฟาร์มวางให้ทั่วเลยค่ะ แล้วก็คอยเดินวนๆให้ slime มันเดินมาหาเราค่ะ ไอตัว slime พอเขาเดินมาเจอเอ่อไอตัว spring trap เนี่ยเขาก็จะเด้งออกไปนะคะ แต่ว่ามันก็จะพังเหมือนกันนะไอตัว spring trap เนี่ย ถ้าพวก monster มาโดนบ่อยๆอะไรอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วแพนก็ทำแบบเนี้ยเดินล่อวนล่อ slime ให้มาเดินเจอ trap นะคะ ใช้เวลาถ้าจำไม่ผิดเริ่มต้นตั้งแต่ประมาณบ่ายสองบ่ายสามเนาะ แล้วก็มาเสร็จอีกทีตอนประมาณสามทุ่มสี่ทุ่มอะทุกคน กว่าตัว trap เจ็ดสิบแปดสิบกว่าอันของเราเออมันจะพังหมดนะคะ พอพังหมดแล้วเนี่ยเราก็จัดการฆ่า slime ที่เหลือค่ะฆ่าทุกตัวเลยนี่ฟัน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  ซึ่งบอกตามตรงว่าวิธีนี้มันค่อนข้างน่าเบื่อนะคะ แพนไม่ค่อยชอบเลย ไม่รู้สึกว่าเล่นแบบนี้ไม่ค่อยสนุกเลยนะคะ แล้วก็พอกลับมาบ้านเนี่ยก็ยังพอมีพลังงานเหลืออยู่เต็มหลอดเลย แล้วก็มีเวลาอยู่นิดหน่อยก็เลยมาเคลียร์ฟาร์มนะคะ ตัดต้นไม้ในฟาร์มตัวเอง พอเคลียร์เสร็จแล้วก็เข้านอนค่ะ skill เก็บของป่าก็ขึ้นนะคะ เรา craft ไอตัวที่ไว้เพาะเห็ดได้นะ แต่ทุกคน <laughs> เราตั้งใจว่าเราจะไปฟาร์ม skill combat ไม่ใช่หรอ แต่ skill combat ไม่ขึ้นนะคะ สำหรับเช้าวันที่ สิบห้า นะคะ วันนี้ก็ดินยังเปียกอยู่นะคะ ก็เลยไม่ต้องรดน้ำค่ะ แพนตื่นเช้ามาก็ปล่อยสัตว์ออกมาเดินนะคะ แล้วก็เก็บเกี่ยวผลผลิต ดอกกุหลาบของเราก็ขึ้นแล้วนะคะ เก็บจนแบบกระเป๋าเต็มอ่ะทุกคน ต้องรีบเข้าโรงงานไปเคลียร์กระเป๋าเลย แล้วแบบทุกคนดูดิ ของที่เราหมักของที่เราดองไว้ก็ได้เหมือนกันนะคะแล้วก็เก็บไม่ได้ด้วยกระเป๋าก็เต็มก็เลยทำให้รู้ว่าของเนี่ยเราสามารถที่จะใส่ไปได้แต่ว่าเราเก็บไม่ได้นะคะนี่ค่ะก็เลยเอาผลผลิตมาแปรรูปค่ะเสร็จแล้วแพนก็ตามหามาร์กนะคะเพราะมาร์กเนี่ยเขามีประกาศไว้ที่หน้าบอร์ดเนาะอยากจะได้มะเฟืองแพนก็เอามะเฟืองมาให้เขาค่ะแล้วก็เรียบร้อยสำเร็จ quest ไปอีกหนึ่งนะคะแล้วก็ได้ merit point ด้วยค่ะสำหรับ quest นี้เสร็จแล้วแพนก็เดินไปฟาร์ม hardwood นะคะแล้วก็รู้สึกว่าเราเอ่อได้ hardwood ของเรามาครบ สี่สิบ อันแล้วนะคะแล้วก็เลยรีบเดินกลับไปที่บ้านดินดาค่ะเพื่อที่จะไปอัพบ้านของเราเป็นขั้นสองนะคะแต่พอไปถึงลืมเอา hardwood มาค่ะทุกคน ก็เลยกลับบ้านมาแล้วก็เห็นว่าตัวเองเอา hardwood ไปขายนะคะโอ้โหใจหายวาบเลย <laughs> ก็เลยรีบหยิบออกมาแล้วก็เดินกลับไปที่บ้านของดินดาอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะไปอัปเกรดบ้านค่ะ นี่ได้อัพสักทีอัปเกรด confirm เย้ โอ้โหกว่าจะได้ save ที่แล้วแพนยังเปิดป่า hardwood ไม่ได้เลยแต่แพนสามารถอัพเล้าไก่แล้วก็อัพคอกวัวเป็นขั้นสองได้นะก็งงว่า save ที่แล้วฉันหา hardwood จากไหนวะเนี่ย หลังจากนั้นแพนก็เดินมาที่ร้านของซันนี่นะคะเพื่อที่จะมาดูว่าจะอัปเดตเป็นขั้นออสเมียมเนี่ยมันต้องใช้อะไรบ้างซึ่งไอสารสกัดสาหร่ายสีม่วงเนี่ยแพนมีนะคะแต่ว่าไอตัว hardwood ยี่สิบเนี่ยมันยากมากตอนแรกเข้าใจว่าใช้ห้าอันใช้สิบอันแต่ปรากฏว่ามันใช้ยี่สิบเลยนะคะทุกคนก็โอ้โหอีกยาวกว่าจะได้อัพพอเดินออกมาเจอลิลลี่กับนีน่านะคะก็เลยเอาของป่าที่เก็บได้เนี่ยให้ลิลลี่ไปค่ะเพราะไม่ค่อยได้คุยกันเท่าไหร่แล้วแพนก็เดินกลับมาที่ฟาร์มนะคะทุกคนแล้วก็เอาสัตว์แมลงที่เราเก็บได้ระหว่างทางเนี่ยเอามาขายค่ะแล้วดูกล่องขายของเราจะเต็มแล้วนะคะทั้งผลผลิตทั้งแมลงทั้งของป่าที่เราเก็บได้เยอะมากๆเลยหลังจากนั้นแพนก็เปิดคอมพิวเตอร์นะคะแล้วก็สั่งของออนไลน์ค่ะ <laughs> สะดวกมากทุกคนไม่ต้องไปร้านแซมแล้วอะแพนก็สั่งเมล็ดเมลอนมาปลูกเพิ่มนะคะนกก็บินมาส่งเมลเหมือนเดิมค่ะ อี เอ็ม เอส รวดเร็วทันใจ แล้วก็คาบปุ๋ยนะคะแล้วก็ปลูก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 นี่โรยให้หมดอะแล้วก็เอาเมล็ดเมลอนลงนะคะเราจะไม่พลาดแบบพี่เอกนะพี่เอกแบบคำนวณวันพลาดซึ่งสิ้นเดือนเนี่ยทั้งกะหล่ำแล้วก็แตงกวาไม่น่าขึ้นนะคะ <laughs> ไม่น่าทันเก็บเกี่ยวสงสารมาก แต่เราจะไม่พลาดแบบนั้นนะ <laughs> ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายแล้วนะคะแพนก็เอ่อมาลงเมืองหาแร่ทองแดงเพื่อที่จะมาทำ spring trap อีกครั้งหนึ่งค่ะเมื่อวานไม่ได้ดูไงว่ามันเพิ่มเอ่อ อี เอ็กซ์ พี ของเราในการเพิ่ม skill combat ของเราเท่าไหร่นะคะวันนี้ก็จะขอลองทำอีกครั้งหนึ่งแล้วก็จะลองดูว่ามันมันเพิ่มเยอะไหมนะคะช่วงแรกแพนก็ฟาร์มแร่ทองแดงก่อนนะอ่าทุกคนดูไว้ skill combat ของเราอยู่ที่แปดหกศูนย์นะคะจากช่อง skill หนึ่งหนึ่งสี่ศูนย์นะคะโอเคเราจดไว้ก่อนนี่เป็นตัวเลขนี้นะคะเดี๋ยววันนี้เราจะดูว่าเราจะทำได้เท่าไหร่ค่ะ พอหาแร่ทองแดงครบทุกชั้นแล้วเนี่ยแพนก็ craft ไอตัว trap ได้ประมาณ สามสิบ กว่าชิ้นนะคะ ก็เลยลงมาที่เหมืองไฟอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็นี่เอามาวางล้อมไอตัว slime ไว้นะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยก็มี slime เพียงแค่ตัวเดียวนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราลองดูว่ามันจะเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ค่ะ เสร็จแล้วก็รอให้มันพ่นลูกของมันออกมาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ให้มันเดินมาติดไอตัว trap ของเราทำวนไปค่ะ แล้วมันพ่นลูกของมันออกมาเยอะมากเลยนี่ขนาดตัวเดียวนะเนี่ย springtrap สามสิบ อันเอาไม่อยู่นะคะ สองทุ่มและจะสามทุ่มแพนก็เลยต้องรีบเคลียร์ slime นะคะ นี่ตีตีตีเรามีตัวหนึ่งไปติดอยู่ด้านบนนะคะ <laughs> ไปพ่นยังไงไปอยู่บนหลังคา พอ slime ติด trap หมดแล้วนะคะ แล้วก็เคลียร์ slime ออกไปหมดแล้วก็มาตกปลาเล็กน้อยค่ะ แต่ก็ไม่ได้ปลาใหม่อะไรนะคะ ก็เลยกลับบ้าน พอมาถึงฟาร์มก็เคลียร์กระเป๋าขายของให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็เอาแร่ที่เหลือเนี่ยมาสร้าง bee house อีกหนึ่งหลังนะคะ แล้วก็เอาดอกกุหลาบมาสามดอกใส่เข้าไปค่ะ ผลผลิตของเราผลิตน้ำผึ้งไม่ทันเลยนะคะ มันช้ามาก <laughs> ไอเราขยันปลูกดอกไม้ซะด้วย bee house ก็ช้าเหลือเกิน แล้วก็เอาพริกมาหมักซอสศรีราชาเพิ่มค่ะ ผลผลิตอื่นก็เอามาใส่ลังขายนะคะ แต่ว่าลังเต็มค่ะทุกคน ใส่ไม่พอดูดิผลผลิตของเราเยอะขนาดไหน <laughs> เยอะมาก แล้วก็กลับบ้านมานอนค่ะ วันนี้เราได้ Merit Point มาด้วยนะ แล้วก็ skill Mining Level สิบ แล้วค่ะ skill จับแมลง Level หก ค่ะซึ่งนี่ แล้ว skill combat เราก็เพิ่มด้วยนะคะ เพิ่มมาหนึ่งเลเวล ว้าว สุดยอด แล้ววันนี้ทำเงินไปได้ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท บุญบาป โอ้โห ดีเยอะที่สุดตั้งแต่เคยเล่นมาเลยนะคะ เยอะมาก รวยไม่รู้จะรวยยังไงแหละ รวยสุดๆ <laughs> แล้ววันนี้วันเกิดของแฟรงก์กับซาร่าด้วยนะคะ เรามาดู skill combat skill combat เราเพิ่มมาที่ หนึ่งร้อยสามสิบทับหนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ จากเมื่อวานอยู่ที่ แปดร้อยหกสิบทับหนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ นะคะ แสดงว่าส่วนต่างของเมื่อวานเนี่ยคือ สองร้อยแปดสิบ แล้วก็บวกเพิ่มกับวันนี้ หนึ่งร้อยสามสิบ เท่ากับมันเพิ่มมา สี่ร้อยสิบ คะแนนนะคะ เยอะไหมมันก็เยอะนะ เทียบกับเรามานั่งแบบลงเหมืองแล้วก็ตีมอนทีละตัว ซึ่งแต่ละชั้นมันก็ไม่ได้มีมอนเยอะเนาะ มันก็มี สี่ห้า ตัวอะไรเงี้ย แพนว่าวิธีนี้มันก็ work แต่มันไม่สนุกอะทุกคน จริงๆ พูดจริงๆเลยมันมันไม่สนุกอะเดินวนๆให้มอนตีเราเลือดก็จะหมดอีก เดินงงๆอยู่ในเหมืองอยู่แบบ หกเจ็ด ชั่วโมงอะทำอะไรก็ไม่ได้ มันเซ็งๆนะคะ แต่มันก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่น่าสนใจนะคะ ใครที่อยากจะปั๊ม skill combat ให้ขึ้นไวๆก็ลองวิธีนี้ได้นะคะ แล้วก็วันที่ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ เนี่ยแพนก็ใช้วิธีนี้นะคะ ในการปั๊ม skill combat ค่ะ ส่วนหนึ่งเลยก็คือแพนเก็บ hardwood มาได้ ห้า ชิ้นใช่ไหมคะ ก็เอาตัดสินใจเอาเคียวของเราไปอัพเป็นออสเมียมนะคะ ก็ทำให้ไม่มีเคียวไปลงใต้น้ำค่ะ แล้วมันใช้เวลาอัพ สี่ วันนะทุกคน ปกติเป็นแร่ทองแดงเนี่ยใช้เวลา หนึ่ง วัน ถ้าเป็นแร่เงินหรือเป็นแร่ทองเนี่ยใช้เวลา สอง วันใช่ไหมคะ ถ้าเป็นแร่ออสเมียมใช้เวลา สี่ วันค่ะ นานมากก็เลยไม่มีเคียวไปลงน้ำนะคะ ก็เลยต้องมาลงเหมืองค่ะ ก็ใช้วิธีนี้นะคะ ช่วงเช้าทำฟาร์ม แล้วก็ช่วงบ่ายก็ไปเก็บทองแดงมาทำไอตัว spring trap แล้วก็เอามาสร้าง trap นะคะ แล้วก็เดินวนๆให้มอนตีอย่างเงี้ยค่ะ เล่นอย่างเงี้ยวนตั้งแต่ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า นะคะ สี่ วันนะ วันนี้เช้าวันที่ ยี่สิบ นะคะ เรามาดูกันว่า skill combat ของเราจะอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ หลังจากที่แพนตะลุยเหมืองมา สี่ วันนะ หนึ่ง สอง สาม แท่น อยู่ที่เลเวล ห้า หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสี่ ทับ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ นะคะ <laughs> ความพยายาม สี่ วันเพิ่มขึ้นแบบว่าวันหนึ่งสี่ห้าร้อย บางวันก็เพิ่ม สองร้อย บางวันแพนก็ตัดสินใจไม่ใช้ trap นะคะ เพราะวันนั้นตั้งใจจะแบบไปฟาร์มแร่เงิน ไปฟาร์มแร่ทองนะคะ ก็ตัดสินใจไม่ใช้ trap เพราะว่าขี้เกียจหานะคะ จะให้ไปซื้อมันก็แพงนะทุกคน ก้อนหนึ่งตั้งร้อยห้าสิบนะคะ แล้วกว่าจะไปถึงเลเวลเก้าอ่ะ แพนว่าแพนคงล้มเลิกแล้วนะคะ น่าจะไม่ใช้วิธีนี้ในการฟาร์มเลเวล combat แล้วค่ะ ก็ปล่อยให้มันขึ้นไป ถ้ามันไม่ขึ้นก็เพราะเราไม่ไปตีมอนนะคะ ก็โอเค ช่างมัน เพิ่งมานึกขึ้นได้ว่า เออ ถ้าแบบเรามีเครื่องปั๊ม เอ่อ ไอเทมแล้วเนี่ย มันก็คงจะความสนุกในการเล่นเกมก็คงน้อยลงไปด้วย ก็คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมมาจนถึงตอนนี้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ Jida Channel ด้วยนะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า ขอบคุณทุกคนที่รับฟังมาจนถึงตอนนี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ありがとうございます。